งานพิธีตรวจ Mini Thesis และ Bussiness matching กิจกรรมหนึ่งในโครงการ Genius Academy 2021 ซีซั่น 3 ซึ่งจัดขึ้นที่ บีซีซี ฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ที่รวบรวมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME รวมถึงผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในภาคเกษตรอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตร หรือแปรรูปอาหารจากทั่วประเทศกว่า 180 รายมาไว้ในที่เดียว พร้อมผ่านการเรียนรู้ในแง่มุมต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเดิมให้มีความโดดเด่น น่าสนใจ และสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เป็นอย่างดี เป็นการปรับแผนธุรกิจสู่รูปแบบใหม่หลังเจอวิกฤตโควิด-19 โดยอาศัยเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มใหม่ๆ เป็นสื่อกลางในการช่วยพัฒนาแบรนด์ให้เติบโต และเพิ่มช่องทางการขายให้หลากหลายขึ้น ซึ่งในวันนี้เราได้พูดคุยกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมในโครงการ และมีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ธรรมดาให้น่าสนใจมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมไพรัตน์ทองละเอียดนะครับ ชื่อเล่นชื่อแก๊สนะครับ ก็มาจากโจรสลิดบางบ่อนะครับ เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ปลาสลิดจากสมุทรปราการนะครับ บางบ่อนะครับ ก็สำหรับโครงการนี้นะครับ เรามีตัวผลิตภัณฑ์ก่อนที่เข้าโครงการเนี่ยก็จะเป็นตัวปลาสลิดแดดเดียวนะครับ ก็คือเป็น ready to cook นะครับ เป็นปลาสลิดแดดเดียวที่เราต้องเอามาปรุงอาหารนะครับ เอามาทอดก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเข้าโครงการนะครับ แล้วก็ได้มีการทำวิจัยในโครงการนะครับ ที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะครับ จากเดิมที่เป็นแบบ ready to cook นะครับ ให้เป็น ready to eat นั่นเองนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาผลิตภัณฑ์ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาสลิดแดดเดียวแบบพร้อมทานนะครับ ก็คือปรุงสำเร็จแล้วนะครับทอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าพร้อมทานเลยนะครับ นอกจากตัวปลาสลิดแดดเดียวพร้อมทาน ready to eat แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของปลาสลิดเนี่ยให้เพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปลาสลิดแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะฉีกซองทานได้ทันทีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนานะครับ ประมาณ 70% แล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะ สำเร็จภายในไม่กี่เดือนนี้นะครับ ก็สำหรับตัวโจรสลิดบางบ่อนะครับ ที่แปรรูปปลาสลิดนะครับ ก็ขอฝากแบรนด์นะครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ให้กับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับช่องทางติดต่อแบรนด์โจรสลิดบางบ่อนะครับ ก็เป็น @ สลิดนะครับ แล้วก็ตัวเพจ Facebook นะครับ เป็นโจรสลิดบางบ่อนะครับ ก็ฝากช่องทางในการติดต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
นอกจากนี้ยังได้เห็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ไม่ย่อท้อ แม้จะเจออุปสรรคจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่ก็ยังมุ่งมั่น ปรับตัวให้ทันกระแสสังคมยุค New Normal และเตรียมเดินหน้าสู่ความเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจ ในอนาคตคาดว่า สินค้าภาคเกษตรอุตสาหกรรมของไทยที่หลายคนคุ้นเคย จะยังคงเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ จากแรงสนับสนุนของภาครัฐและเอกชน ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย ให้ก้าวไกลทัดเทียมระดับสากล